เราอยากตอบแทนบุญคุณสิ่งที่เรามา
ครับ
นั่นก็คือผมตั้งใจที่จะสร้างวัตถุมงคลนั่นก็คือ
ครับ
สร้างพระพรหม ไปทุกสารทิศเลยครับภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้รวบรวมมวลสารมาทั้งหมดเนี่ย
พระเกจิที่มาในวันปลุกเสก168 รูปเลย
168 รูปครับ
คนจีนหรือคนฮ่องกงเนี่ยนะถ้าทะเบียนรถ168นี่ถือว่าโอ้โหเป็นเศรษฐี
ทุกเหรียญก็จะมีก็จะเป็นใช่ครับ
นะ นี่ผมโชว์ให้ดูนี่ด้านหลังนี้จะเป็นมวลสารถูกไหมฮะ
มวล ใช่ครับมวลสาร
ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากเลยไปอยู่ในคอแจ็คสันหวังได้ยังไงอ่ะ
เราให้เกจิท่านเขียนสดๆมา
เนื้อเหล็กน้ำพีครับผมเนื้อเหลืองเกสรแล้วสุดท้ายก็คือเนื้อว่าน108
ครับ ครับ คล้ายๆจะใบเซอร์เล็กๆเลยนะ
ด้วยความเชื่อความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาและเกิดเป็นความเลื่อมใสศรัทธาจนเข้าบวชและถือศีลมากถึง168วันของจาพนม ด้วยความตั้งใจและความฝันตั้งแต่วัยเด็กที่จะสร้างและพัฒนาวัดนิเวศวัฒนารามซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดที่บ้านโคกสูงตำบลบักใดจังหวัดสุรินทร์จึงนำมาซึ่งการนิมนต์พระเกจิ168รูปจากทั่วประเทศเพื่อมาอธิษฐานจิตและนำมวลสารที่หายากและศักดิ์สิทธิ์มากมายจากทั่วประเทศ เพื่อนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังแห่งยุค พรพระพรหม168สนใจร่วมบุญกับจาพนมได้ที่เพจพรพระพรหม168
จาครับในเรื่องราวของวัตถุมงคลเนี่ยในฐานะที่จาก็ใส่ตลอดนะฮะ
ครับ
เคยมีเหตุการณ์หรืออะไรครั้งไหนบ้างไหมฮะที่รู้สึกว่าแคล้วคลาดอุบัติเหตุอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าชีวิตบู๊มากเหลือเกิน <laughs> กระโดดไฟไหม้เตะต่อยหล่นลงมาตุบตับตุบตับมีบ้างไหม
อืม ผมว่าแคล้วคลาดจนมานั่งอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ใช่ใช่
ไม่ค่อยเจอ ดูแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นดีกว่ารอด
ใช่ครับ
ดีกว่าไปชนตุ้มแล้วไม่เป็นไรแต่อันนั้นเจ็บ
ใช่ใช่ครับเอาแคล้วคลาดนะครับเมตตาแคล้วคลาดนะครับมีความรู้สึกว่าเราศรัทธาแล้วก็ไปไหนมาไหนอ่ะมันก็เหมือนว่า
แคล้วคลาด
มันมีคนสนับสนุนมั่นใจแล้วก็ไม่ไปทะเลาะกับใคร
ครับ ครับ
<laughs> ไม่ไปทะเลาะกับใครไปก็มีแบบ
ครับ
ก็เป็นมิตร
ความใจบุญและความรักในการทำบุญของพี่จาเนี่ยวงในบอกว่าเงินที่ได้มาจากฮอลลีวูดเนี่ยทำบุญแทบหมดเลยนะ
เป็นข้อเสียผมอะ
ทำบุญแทบหมดเลยนะ
เป็นข้อเสีย <laughs> เป็น
แล้วไม่เก็บไว้ซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างอ่ะนี่บางคนเขา
นี่ความสุขไงความสุขไงอริยทรัพย์ครับ
นี่ไง อริยทรัพย์เลยนะ
<laughs> อริยทรัพย์ครับแปลงจากทรัพย์บนทางโลกเป็นทาง
ถูกไหม
อริยทรัพย์แต่
นี่คือความสุขของจาถูกไหมสำหรับบางคนเนี่ยมันคือเป็นรถยนต์เป็นบ้านเป็นทรัพย์สินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทรัพย์ที่แบบ
มันเป็น ทรัพย์ภายนอก
ทรัพย์ภายนอก
ทรัพย์ภายนอกครับ
แต่สำหรับจาไม่ความรักในการทำบุญนะครับการช่วยพุทธศาสนาของจาเนี่ยมันก็เลยมาถึงเรื่องราวว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะสร้างบุญใหญ่อันนี้คิดจะทำอะไรอยู่ฮะ
มันก็เป็นเจตนานั่นก็คือผมตั้งใจที่จะสร้างวัตถุมงคลนั่นก็คือ
เล่าให้ฟังหน่อย ครับ ครับ
สร้างพระพรหม
ครับ
สร้างพระพรหมก็เกิดมาถึงจังหวะเวลาที่เราอธิษฐานจิตนั่นแหละว่า
ครับ
สิ่งที่อะไรที่ลูกอยากทำขอลูกได้เจตนาขอลูกดลบันดาลให้ถึง
ครับ ครับ ขอให้ได้ทำให้สำเร็จ
ได้มี ขอให้ได้ทำได้สำเร็จ
แล้วบุญก็ได้พามาเจอกับพี่แสง
บุญใช่ใช่ใช่
ครับ
เขาก็รู้จักผมเนี่ยเรื่องของว่าผมทำบุญมาหนักมากบอกจาถ้าจะทำบุญนะพี่เห็นว่าจาเนี่ยทำบุญตลอดเลย
ครับ ครับ
<laughs> แล้วทำบุญหนักมาก
ครับ
เอางี้เนาะพี่มาร่วมบุญด้วยอย่าทำคนเดียว
<laughs>
ก็เลยได้เกิดโปรเจกต์นี้ครับ
ครับจาครับพอเอาละได้พี่แสงมาเป็นสะพานบุญร่วมกันแล้ว
ครับ
และเจตนาของเราที่จะทำบุญเนี่ยทำไมถึงได้มาเป็นพรพระพรหม168ฮะทำไมถึงเป็นพระพรหม
ครับ ก็มาจากจุดกำเนิดก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
ที่เราส่งให้เราไปประสบผลสำเร็จเนี่ยเราจะทำอะไรขึ้นมา
ครับ
ก็คือมานึกถึงพรหมของลูก
ครับ
ก็คือพ่อแม่
อืม
ครูบาอาจารย์ที่ช่วยส่งเรา
ครับ
นั่นแหละก็เลยเกิดมาเป็นเหรียญ พรพระพรหม 168 ก็เลยตั้งใจทั้งทีมงานทุกคนเนี่ยมา
ครับ ครับ
ทำกันว่าโอเค168
ครับ
วันซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าตรงกับวันที่ผมบวชได้168
ครับ
วันพอดี
ที่บวชเนี่ย168วันพอดีเลยนะ
ใช่ใช่
ก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
น่ะที่ก็ไม่ได้ตั้งใจครับ
อันนั้นก่อนหน้านั้นตั้งนานถูกไหม
ตอนก่อนตั้งนี้ตั้งนานแล้วก็เลยแบบทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจัดสรรธรรมะจัดสรรก็เลย
ครับ ครับ แล้ว 168เนี่ยโหราศาสตร์จีนเนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลนะ
ครับ
ผมจำได้เลยว่าคนจีนหรือคนฮ่องกงเนี่ยนะถ้าทะเบียนรถ168นี่ถือว่าโอ้โหเป็นเศรษฐีรวยมากถึงจะได้ทะเบียนนี้
ครับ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 
นะฮะเพราะเป็นเลขมงคล
ครับ
ก็เลยมาเป็นพรพระพรหม 168ตรงกับวันที่เราบวชพอดีเลย
พรพระพรหม 168 ครับครบ 168 วันพอดี
168วัน ช่างบังเอิญโหจาครับที่บอกว่าไปรวบรวมมวลสารจากทั่วประเทศเนี่ยก็คือทั่วทุกที่เลย
ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นมวลสารตรงไหนที่เป็นมงคลที่ดี
พระเกจิเป็นเกจิทั่วประเทศไปทุกสารทิศเลยครับ
โอ้โห
ไปภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้รวบรวมมวลสารมาทั้งหมดเนี่ยผมได้ลงไปกราบครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
หลวงปู่หลายๆท่านแล้วท่านเมตตาจารย์มวลสารให้
ครับจาพนมไปอ่ะโอ้โหแล้วจาพนมอยากทำบุญน่ะรู้อยู่แล้วว่าท่านก็
ครับ อยากทำ ครับครับ
ยินดีมอบให้เลยใช่ไหม
ก็เลยยินดีเลยมอบมวลสารให้
เอ่ยสักชื่อสองชื่อได้ไหมฮะเกจิที่เมตตาให้มาเนี่ย
ได้เห็น ก็หลวงปู่ที่ผมไปก็มีหลวงปู่มหาศิลา
ครับ โอ้โห ดังมาก
ที่ กาฬสินธุ์แล้วก็พระอาจารย์ต้อมที่ร้อยเอ็ดวัดท่าสะแบง
ครับ ครับครับ
นะครับหลวงพ่อสุริยันที่สารคาม
ครับ ครับ
หลวงพ่อช้างที่
จุกเชอ
จุกเชอ
วัดจุกเชอ
ใช่ครับแล้วก็หลวงพ่ออิฐนะวัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีอุ้ย
หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
ท้าวเวสสุวรรณนะเบอร์หนึ่งนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณ แล้วสิ่งที่ผมเก็บไว้ด้วยตั้งแต่แฟนคลับให้มาก็มาหล่อหลอมให้เป็นหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
หล่อหลอมมวลสารให้เป็นหนึ่งเดียว
ครับคือตั้งใจว่า168แต่น่าจะเกิน
เกินครับจากพระสมเด็จได้มาจากป๋าพยัคฆ์ได้มาจากอันโอกิได้มาจากเนี้ยรวบรวมกันทั้งหมดนะครับมาแล้วก็จากเพื่อนๆแฟนคลับแล้วก็ครูบาอาจารย์จากพระพรหมจาก
ครับ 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 ครับ
ธูปที่คนไปอธิษฐานจิตนู่นนี่นั่นก็ทั้งหมดคือมวลสารและเกจิพระสงฆ์168รูปได้มาพุทธาภิเษก
ครับ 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 โอ้แต่ว่าพระเกจิต่างๆที่มาในวันปลุกเสกเนี่ย
ครับ
168รูปเลย
168รูปครับ
โหยิ่งใหญ่มาก
ได้มารวบรวม
จัดขึ้นที่
จัดขึ้นที่วัดขนอน
ครับ
ที่อยุธยา
ครับ
ตำบลหนองน้ำส้มอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาทำไมถึงเป็นอยุธยาเพราะว่าหนึ่งคือบรรพบุรุษเสียเลือดเสียเนื้อแล้วครูบาอาจารย์ก็คือตักศิลาเนาะเป็นรวบรวม
ครับ ครับ ครับ
จิตวิญญาณทั้งหมด
ครับ
อยุธยาแน่นอนเป็นจิตวิญญาณที่ รวบรวมบรรพบุรุษที่สร้าง
ครับ
ก็สำนึกถึงคุณท่านนะที่กว่าจะได้แผ่นดินเกิดท่านได้มีจิตเมตตา
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม
ก็คือพรหมนั่นแหละพระแม่ธรณีทุกย่างก้าวตีนเดินนะเราระลึกถึงท่าน
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยเกิดขึ้นที่นั่นสายพรหม
ครับ วัดขนอนวัดขนอนก็จะม
วัดขนอนี ก็จะมีอาจารย์เฮง
อาจารย์เฮงด้วย
ไพวันอาจารย์เฮงก็จะเป็นสายวัดประดู่ทรงธรรมซึ่งเป็นสายพรหม
ครับ แล้ววันนั้นมีอาจารย์วันชัยไปด้วยศิษย์สายตรงอาจารย์เฮงเลย
สายพรหม หลวงพ่อกัน มีอาจารย์วันชัย สายตรงอาจารย์เฮงใช่ครับ
ครับ โอ้โหวันนั้นนะฮะพิธีก็ยิ่งใหญ่มากนะ
วันนั้นมีความรู้สึกว่าตอนที่หล่อเหรียญ
ครับ
นำเลิกนะเป็นพิธีพลีมวลสารนำเลิกอ่ะ
ครับครับ
ทีมงานนี่นักข่าวเนี่ยบอกว่านี่พระอาทิตย์ทรงกฎ
โอ้พระอาทิตย์ทรงกฎ
พระอาทิตย์ทรงกฎใช่ครับพระอาทิตย์ทรงกฎเราก็เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
ครับท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะเวลาที่มีการปลุกเสกวัตถุมงคลนะทำไมถึงชอบมีพระอาทิตย์ทรงกรดเสมอ
ก็แปลก
<laughs> นะ
ใช่ครับก็แปลก
เป็นเวลาที่เรามีพระเกจิมานะฮะสวดมนต์ชุมนุมเทวดาอะไรแต่อะไรเนี่ยเขาแน่นอนเขาต้องเลือกฤกษ์งามยามดี
เลิกยามงามดีครับ
นะฮะเจตนาแล้วก็วัตถุประสงค์ความศรัทธาของผู้คนที่มีกันอยู่อย่างมากมายบริเวณนั้นน่ะ
ครับครับครับ
ก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดให้เราเห็นเป็นประจำเลย
ครับ
นะครับงานปลุกเสกแล้วมันยิ่งทำให้ดูเข้มขลัง
ดูเข้มขลัง
แล้วเราถ้าอยู่ร่วมงานนั้นถ้าหลายท่านเคยไปนะโอ้โหขนลุกขนชันเลยเพราะไม่น่าเชื่อว่าเอ๊ะทำไมมามีในช่วงเวลานี้
ครับ ผมขนลุกมากเลยผมแบบผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมอธิษฐานจิตสิ่งที่ผมตั้งใจอ่ะ
ครับ ครับ
มันเกิดขึ้นนะ
ครับ
ผมบอกสำเร็จแล้วอย่างน้อยคือใจเราอ่ะบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
บอกสิ่งที่เราศรัทธา
ครับ
ท่านรับรู้
เรามีเจตนาดี
เจตนาดี
นะครับปัจจัยนะที่ได้จากการจำหน่ายวัตถุมงคลในครั้งนี้จะนำไปสร้างศาสนสถานต่าง
ครับ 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 ศาสนสถานต่างๆที่วัดบ้านโคกสูงดินแดนบ้านเกิด
ๆแล้วเราวิ่งเล่นอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เด็ก
วิ่งเล่นตรงนั้นตั้งแต่เด็กและชาวบ้านเนี่ยก็บอกไม่มีสถานที่ในศาสนสถานที่เป็นแบบว่าเนี่ยเพิ่งได้ตาตั้งปี 63 <laughs> เป็นวัดเท่านั้นเองก็เลยโอเคตรงนี้
ครับ ครับ
สิ่งที่ลูกมาเนี่ยก็คือ
ครับ
ลูกได้สืบสานเจตนารมณ์ของพ่อแม่
ครับ
ชาวบ้านบ้านโคกสูงนั่นคือการสร้างวัดคือคุณพ่อได้ถวายที่ดินให้กับวัดแล้วก็เกิดวัดขึ้นก็วัดยังไม่มีอะไรเลย
อืม อืม ครับ ครับ
นะตรงนี้เนี่ยก็ขอให้บอกเทวดาทุกรูปทุกนามทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะ
ครับ อืม
ก็ขอให้เปิดให้ลูกได้ทำ
ครับ ครับ
สำเร็จ
ผมมองเห็นอะไรรู้ไหมในอนาคตข้างหน้านะยาวๆนะวัดนั้นนะต่อไปทุกคนเรียกวัดจาพนม
โอ้ย เอางั้น
เอานี่ผมพูดถึง100 ปีอะไรข้างหน้านะผ่านไปอ่ะมันจะมีรูปปั้นจาอยู่ตรงนั้นอ่ะ อันนี้เราคิดแบบในอนาคตนะครับแล้วเวลาทุกคนไปแล้วก็จะเป็นจุดเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอของตำบลตรงนั้นน่ะคนไป
ครับ ก็อยากให้เป็นทุกคนได้มาร่วมเป็นสะพานบุญแล้วก็เป็นบุญด้วยกันจุดกำเนิดนี้บุญใหญ่ใช่ครับ
ครับ บุญใหญ่เนี่ย ห้ามทำคนเดียว
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เราก็ต้องชวนเนี่ยทุกคนมาทำด้วยให้ได้บุญด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
เพื่อนๆที่ประเทศจีนก็พอได้ยินข่าวพอทราบข่าว ตรงนี้อยากมาร่วมบุญด้วยก็เลย
แล้วพระพรหมเนี่ยคนจีนศรัทธามากที่สุดที่สุด
คนจีนศรัทธาครับ มันก็ตรงกันครับว่าพรหมคือพ่อแม่ของลูกก็คือถ้ารู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่
ครับ ครับ
ก็ได้รับเปรียบเสมือนก็ได้รับพรจากพ่อแม่
ครับ
เขาได้รับพรจากผู้ที่มีเมตตา
ครับ ครับ
กรุณามุทิตาอุเบกขา ก็ได้รับพรจากท่าน
แล้วตอนนี้กำลังเป็นเรียกว่าเป็นกระแสมากเลยไปอยู่ในคอแจ็คสันหวังได้ไงอ่ะจ้า
ครับก็วันนั้น แจ็คสันหวังเขาคลาดเคลื่อนกับผมเนี่ย 3 ครั้งแล้วครั้งที่3เขาก็เลยมาที่เมืองไทยเขาอยากเจอ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยก็เป็นอัตลักษณ์ของเราอยู่แล้วถ้าเมืองไทยก็
ครับ ครับ
เราต้องให้พระ
ครับ
ก็ไปก็ได้มีโอกาสได้แล้วก็เอา
ครับ
ให้เขา
ครับ
ก็แบบว่าดีใจมากเลยเพราะเราก็บอกว่าสิ่งนี้คือเป็นครูบาอาจารย์เราพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราแล้วก็เป็นสายมวยเรา
ครับ ครับ
เราก็เลยได้สอนมวยไทยคือท่าไหว้ครู
ครับ ครับ
ท่าปฐมเทพนมพรหมสีหน้า
ครับ
นี่แหละครับนี่แหละทำไมถึงเป็นพระพรหม
ท่านี้เลย ครับแล้วมวลสารที่สร้างอ่ะเห็นบอกว่าเราเอามาใส่ในเหรียญด้วย
ทุกเหรียญก็จะมีก็จะเป็นใช่ครับก็จะมี
นะ นี่ผมโชว์ให้ดู
มวลสารครับ
นะให้ FC ดู
ครับมวลใช่ครับมวลสาร
นี่ด้านหลังนี้จะเป็นมวลสารถูกไหมฮะ นะฮะก็ยังมีเป็น
แบบแจ็คสันหวังอันนี้ก็แจ็คสันหวัง
แจ็คสันหวังก็จะเป็นอย่างผมเนี่ย
ก็มี
เป็นเหรียญกลมแบบนี้
เหรียญกลมแล้วก็เป็นข้างหลังเป็นมวลสาร
ข้างหลังเป็นมวลสารด้านหน้าเป็นพรหมสี่หน้า
พรหมสีหน้า อันนี้เป็นรัศมีแห่งพรหมเรียกว่าเหรียญรัศมีแห่งพรหมครับ
ครับรัศมีพรหม นะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีแบบเหรียญอาร์ม
เหรียญอาร์มใช่ครับเหรียญอาร์ม
นะแบบที่จาใส่แบบนี้
ใช่ครับครับ
เห็นว่าตอนนี้จับจองกันยากพอสมควรแล้ว
แล้วก็มีตะกรุด
แล้วก็มีแบบที่เป็นจิวเวลรี่นิดๆแบบอย่าง
ชิวเวลรี่ใช่ครับตะกรุดใช่ครับใช่ครับ
นี้นะฮะ ก็จะเป็น อันนี้ นะนี่
นี่ เนี่ยผมให้เลย
หุยขอบคุณครับรีบเลยรีบเลยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่จาครับ
<laughs> อันรีบเลย ครับผมครับได้บุญด้วยกัน
โอ้โหนี่ท่านผู้ชม
ครับ บุญเอาคนเดียวไม่ได้ <laughs> มอง
แล้วก็มีแบบตะกรุดนะตะกรุดเดี๋ยวให้พี่จาโชว์
ตะกรุด ครับ ครับ
นี่ฮะ
อันนี้ผมให้พี่หนุ่ม
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ให้พี่หนุ่มนะครับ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 ผม
นี่ฮะขอบคุณครับขออนุญาตนะฮะ นี่ใส่เลยผม
ครับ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 
โอ้โหท่านผู้ชม
ครับ
นะฮะ อันนี้ของพี่จานะฮะ
อันนี้พรหมสี่หน้าทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างเป็น8นะครับเป็น8ก็
ครับ ครับ
มรรค8ครับผม
อ๋อมีความหมายหมดเลยเนาะ
มีความหมายครับ
การจะสร้างการจะทำอะไรแบบนี้ก็มีความหมายหมดเลยนะ
ใช่ครับ ครับครับครับองค์3ก็พระรัตนตรัยองค์3 ที่อยู่ชั้นบนเนาะยังไงพระพรหมก็ต้องยก
ครับ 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 ครับ
พระพุทธเจ้าขึ้นเหนือหัว
ครับ
องค์3หลัก4ก็คือพรหมวิหาร 4ส่วน8ก็คือนะฮะหน้าที่ก็คือ8อย่าง
ครับ ครับ
ครับ
นะครับเอาละครับก็มาบอกบุญกันนะฮะ ว่าเรื่องราวของเรียกว่าการสร้างบุญนะที่
ครับ
จาพนมนะตั้งใจในวันนี้เนี่ยก็คือการสร้างศาสนสถาน
ครับ ครับ
นะครับที่วัดที่บ้านเกิด
วัดนิเวศวัฒนาราม
ครับ
ครับบ้านโคกสูง
ครับ
ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับเอาละครับก็ช่วยกันนะครับพรพระพรหม168นี่ฮะพยัญนะครับเดี๋ยวให้พี่แสงอธิบายครับ
คือผ้ายันเนี่ยนะครับตัวเนื้อผ้าเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีมวลสารนะครับคือยันเนี่ยเราให้เกจิท่านเขียนสดๆมานะครับเขียนสดโดยที่เราไม่เอาไปใช้ระบบเรียงให้สวยงามเราไม่เอาเลยเราให้มันเป็นดิบที่สุดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างภาคเหนือก็จะเป็นครูบาดวงจันทร์
ครับ ครับ
ภาคใต้ก็เป็น
หลวงพ่อประสูติ
หลวงพ่อประสูติวัดในเตา
วัดในเต่า
นะครับ
นะครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
วัดจุฬามณี
ครับ ฝั่งนี้เป็น หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ
ครับ
นะครับแล้วก็กรอบ
ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นกรอบของอาจารย์เฮงไพวัน
ครับ ครับ
โดยที่อาจารย์วันชัยเป็นคนส่งมอบให้อีกทีหนึ่ง
เขียนโดยอาจารย์วันชัยซึ่งเป็นศิษย์สายตรงนะโหอันนี้ก็พยัญนะ
ใช่ครับใช่
พรพระพรหม168
โดยที่
นะ
ตอนสกรีนนะครับผมเราได้ผสมมวลสาร
ฮะ ครับ
เข้าไปในสีสกรีน เราค่อยสกรีนครับ
เหรอ ในสีก็มีมวลสาร
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผ้ายันก็มีมวลสารเหมือนกัน
โอ้สุดยอด ฮะ ครับ
ต้องบอกว่าคนนี้ไม่ยอมทุกอย่างเขาไม่ยอมครับ
ละเอียดมาก
เขาไม่ยอมครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะเรายังมีหลากหลายนะผลิตภัณฑ์นะอันนี้ตะกรุดอู้แต่อันนี้สวย
ตะกรุดครับผม
สวย
ผมชอบเนี่ยพอห้อยแล้วมันดูแบบ
ดูขลังดูขลัง
คงกระพัน
ศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน นี่ <laughs> ตะกรุดนะพรพระพรหมอย่างนี้สวยนะครับลวดลายวิจิตรเลยนะครับอันนี้ยังพอมีนะเดี๋ยวแบบจองมาไม่มีอีก
มี
มีครับ
มีนะ
ครับ
มีครับมี
นี่มีนะฮะ
ตะกรุดนี้เดี๋ยวจะเข้าวาระที่สอง
ครับ
อ๋อเดี๋ยววาระสองก็ไปร่วมอีก
วาระสองก็ไปร่วม
อ๋อทั้งหมดนี้จะไปร่วมอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยดีจังเลยนะผู้ชมนะสองวาระนะวัดขนอนแล้วก็
ขนม
วัดสแก
วัดสแก
ทั้งสองวัดเป็นเหมือนเป็นต้นตำรับ
ต้นตำรับ
ของพรหมทั้งคู่
ของผม
ที่สุด
อยุธยา
ที่สุดอันนี้มีอะไรมาโชว์อีกฮะ
ใช่ รายการสุดท้ายครับเป็นพระผง
โชว์ได้เลยวันนี้เราเต็มที่ฮะ
เราทำพระเหรียญทำเราเนี่ย อันนี้เป็น
อันนี้
พระแจกในพิธีอันนี้ฝากให้พี่หนุ่มเลย
ครับขอบคุณครับอันนี้เป็นพระผง
ใช่ครับผม
ถูกไหมฮะพระผงนะฮะพระผง
อย่างอันนี้ครับผมความพิเศษก็คือเป็นนวโลหะลายเงินเต็มสูตรลายเสือซึ่งความจริงแล้วน่าจะห่างหายกับวงการพระเครื่องมานานแล้วพระในลักษณะนี้
โอ้โห ครับ ครับ
ก็ทางเราก็แบบนะครับทำ
นวะ
กรรมวิธีค่อนข้างย้อนยุคเพื่อให้ได้พระชุดนี้ออกมาครับแต่ละองค์ลายไม่เหมือนกัน
ทำแบบพิธีโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเนื้อขององค์พระนะครับสวยมากนะต่อไปเก็บไว้นี่
โบราณใช่ครับผม
Limited Edition นะมี
มีแค่999
อุ้ย
เฮ้ย
999 องค์เองเหรอ
จัดในพิธีนำฤกษ์ครับพวกแช่น้ำมนต์ทั้งหมดทุกองค์ผ่านการแช่น้ำมนต์ในพิธี
แช่น้ำมนต์
999 องค์เท่านั้นก็เหมือนกันทุกรุ่นทุกแบบนะครับเรามีระบบเข้าไปเช็คอินข้างในแล้วก็จะมีการเรียกว่า Verify เจ้าของใครจองท่านไหนเป็นคนจองถ้ามีการเปลี่ยนมือก็จะมีการเปลี่ยนเจ้าของนะฮะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่แห่งวงการนะวัตถุมงคลเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆจะใบ
ใช่วงการ
cer เล็กๆเลยนะ
ใช่ครับ
คุณเก็บไว้เลยว่าเนี่ย
อืม ใช่ครับ
ท่านก๊อปปี้ได้ครับ
คือของแท้ จากพรพระพรหม168ได้มาจากที่อื่นหรือผมไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่า Verify กันให้ดีนะฮะ
พระผงจินดามณีครับกดนำฤกษ์ในพิธี
ครับ
อื
โอ้
ม
ครับผม
จินดามณี
ผงจินดามณีอืม
ครับผงจินดามณีชื่อก็เป็นมงคลมากแล้วนี่ฮะ
ใช่ครับ จินดามณี ที่มงคลกว่านั้นก็คือมีเกจิอาจารย์นะครับ70องค์ที่กดครับมี7รูปในการกดครับผมเพราะฉะนั้นกดองค์ละ10รูปเราปนกันมาเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีสิทธิ์ลุ้นเลย
อ๋อ ลุ้นเหรอ
ใช่ครับผม
แล้วต้องลุ้นกันยังไงอ่ะก็คือแบบว่าถ้าเราจองรุ่นนี้ไปก็ลุ้นเอาว่าเปิดมาแล้วจะเป็นองค์นำฤกษ์หรือเปล่าถูกไหม
ครับ ใช่ องค์นำฤกษ์หรือเปล่าใช่ครับผม
อาจารย์องค์ไหนเป็นคนกดเกจิองค์ไหนเป็นคนกดให้
ใช่ เกจิ7 รูปครับผม
อ๋อมีระบุไว้
มีระบุที่ใต้ฐานครับผม
จะมีระบุไว้ข้างล่างนี้
ด้านล่างเลยครับลองพลิกที่ฐานดูได้เลยครับใช่อ่ะ
นี่ใช่ไหมฮะ
จะมีโค้ดแล้วก็ระบุว่า พระอาจารย์รูปไหนเป็นคนกด
ท่านผู้ชมปัจจุบันนี้เรื่องของการลุ้นเนื้อลุ้นนำฤกษ์อะไรต่างๆเนี่ยในวงการนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วก็ FC ก็ชอบมากเพราะว่าเราได้ลุ้นไงพี่ได้ลุ้นเช่ามาเนี่ยไม่รู้ล่ะว่าจะได้แบบไหนแต่สมมุติว่าถ้าได้แบบรุ่นธรรมดาก็อ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าได้พิเศษเนี่ยโอ้โหเหมือนถูกหวย
เรา
ใช่ใช่
เหมือนถูกหวย
ความจริงเรามีความพิเศษอยู่ค่อนข้างหลายอย่างครับตั้งแต่ในเนื้อจินดามณีเองครับมีตะกรุดทองคู่
ครับ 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 อุ๊ย
ตะกรุดเงินคู่ตะกรุดทองแดง
อ้าว
รุ่นไหนก็ลุ้นได้เยอะ
คู่ <laughs> แล้วก็มีเนี่ยครับปิดทองคำแท้นี่คือทองคำแท้
ครับ ครับ
ทองคำแท้ใช่ครับแล้วก็ต่อไปครับผมนี่
กรรมการ
กรรมการ
นะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยนะถ้าชุดกรรมการ
ลุ้นอยู่ดีครับ
เฮ้ย
บอกเลย
มีพิเศษอีกเหรอ
มีพิเศษเขาก็มีพวก
ยังไงฮะ
ชุดกรรมการเนี่ยจะมีหลายรูปแบบเลยครับตั้งแต่ปัดมุกตะกรุดคู่
ครับ ครับ
แล้วก็ นี่อันนี้เป็นปัดมุกจะไม่เหมือนกันแล้ว ดูเห็นจะชัดเจนเลย
นี่นะฮะอันนี้ปัดมุกนะ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็จะเงากว่า
เงากว่าตะกรุดคู่กว่าใช่ครับผม
ระยิบระยับกว่านะฮะ ตะกรุดคู่นี่
ตะกรุดคู่นี่เป็นแบบนี้ครับผม
อยู่นี้ด้วยไหมฮะ
นี่ครับอยู่ด้านหลังก็มีกุตะกรุดเงินทองแล้วกันนะ
อืม
ไปลุ้นเอาไปลุ้น
ลุ้น
ใช่ครับก็จะเป็นลุ้นหมด
เอานี่อยู่ที่ดวงนะ
คนชอบลุ้น
อยู่ที่ดวงนะครับ
ใช่ครับก็จะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีครับผม
อยู่ที่ดวง
ครับ
เนื้อเหลืองเกสรแล้วสุดท้ายก็คือเนื้อว่าน108
ครับ ครับ
ทุกเนื้อก็เป็นเนื้อมงคลแล้วเราก็ยังผสมชนวนมวลสาร
ครับ อย่างที่บอก
ใช่อย่างที่บอก
นะครับมวลสารมากมายนะครับโอ้โหอย่าตีเป็นมูลค่าเลยเอาเป็นว่าคงไม่เทียบเท่ากับมูลค่าทางจิตใจนะครับที่เราได้ชวน
ถูกต้อง
FC มาร่วมบุญกันในครั้งนี้นะฮะทำให้นะเมืองไทยเนี่ยมีวัดนะสวยๆอีกหนึ่งวัดขอให้ทุกคนนะครับที่ร่วมบุญกันในครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะให้พี่จาอวยพรเนี่ยพี่จาอวยพรหน่อยครับ เชิญครับ
ก็พรนันประเสริฐนี่ก็ จากครูบาอาจารย์นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
ครับ
พรพระพรหม168มอบให้เป็นของขวัญนะครับขอให้ทุกคนนะครับได้รับอานิสงส์ผลบุญที่กับผมและก็ทีมงานทุกคนพรพระพรหม168ที่ได้ร่วมสร้างวัตถุอันเป็นมงคลนี้ส่งต่อยอดนะครับแรงบันดาลใจส่งกำลังใจถึงท่าน
ครับ
ทุกท่านครับผม
สาธุพี่แสงหน่อยครับพี่แสงหน่อย
ก็
ครับ
อยากให้ทุกคนได้มีไว้บูชานะครับเพราะว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ย เราต้องบอกผมนะเราไม่ได้ทำมาเชิงพาณิชย์นะครับไม่ได้เชิงธุรกิจ
ครับ ครับ
เรามีเจตนาในการ ร่วมบุญจริงๆนะครับแล้วก็เป็นความฝันที่จะอยากทำวัดที่บ้านเกิดสานต่อที่พ่อเคยทำเอาไว้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับประชาชนคนไทยได้เอาไว้บูชาเพื่อคุ้มครองเวลาเรามีปัญหาหรือว่าเวลาเราเดือดร้อน
อืมอืม ครับ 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 ครับ
ลองขอท่านครับคิดว่า
ครับ
สำเร็จครับ
นะครับขอบคุณมากเลยครับพี่จา
คร
ขอบคุณ
พนมขอบคุ
ั
พี่
ณพี่แซง
บขอบคุณ
หนุ่มมาก
นะครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะน้องทีมงานขอบคุณทีมงานทุกคนเลย
แฟนๆทีมงานทุกคน ครับ
ครับ
นะครับขอให้สำเร็จครับ
ครับขอบคุณครับสาธุ
สาธุนะครับ
พุทธคุณนำทาง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ